ปุ๊กกี้เอาเยอะๆเลยนะอุ้ยหิวหิวหิวโอ้ยน่ารักน่ารัก ไปก่อน เดี๋ยวไปแย่งเขา เอาลูกไป หิวยังหิวยังหิวยัง มานี่มานี่หนูมานี่มานี่ ทำข้าวแล้วแล้วมีน้องตัวเล็กมาด้วย ก็เลยไม่ ไม่พอทำข้าวไม่พอ เดี๋ยวให้กินอาหารครับ อาหารนี่ว่าจะแบ่งไม่ให้หมาจร ก็พอดีให้น้องก่อน มีเป็นกระสอบครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยแบ่งไปไหน น้องปุ๊กกี้กินเยอะเออ เอาลูกไปตัวเล็กตัวเล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนวะไหนวะไหนวะไหน นี่เอาดูหน่อยดูหน้าหน่อย หน้าหน่อยเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ย ครับ กำลังกินกันอันนี้กินอาหารนะครับ กินข้าวไม่พอข้าวมีมาน้อย นู่น น้องบุกี้ น้อง <laughs> บุกี้กินอาหารเม็ดอยู่แล้วตัวนู้นมาไงน่ะนะ ฮะ ไอตัวนู้นน่ะยังไงน่ะ <laughs> เอาไปให้น้องหลงเลี้ยงดีมั้ง <laughs> เดี๋ยวปุกกี้กัดนะลูกพี่ปุกกี้กัดเอานะ ดูไปนั่งเหมือนบ้านตัวเองเลย
น้องอะไรอะลูก
เออเออเออ เออ เออน่ารักครับน่ารักเออเออน่ะ
หนูชื่ออะไรลูกนะน้องตาลไหม
อืม
ชื่ออะไร
ไปขอแม่เขาแล้วครับไปขออาหารแม่เขากินแล้ว <laughs> มาไงไม่รู้ไอ้ตัวนี้ อันนี้กล้วยนะครับผมเพิ่งตัดช่วงบ่ายแต่ยังไม่ได้เอากลับร้าน อ่ากินกัน เทให้ตั้งเยอะครับ เนี่ย อาหารเม็ดเทให้เต็มเลยกินตอนนี้เหลือเหลือไม่เยอะละ น้องเอเลี่ยนกินข้าวไปเยอะมาก แต่ สองตัวที่ได้น้อยครับกินข้าวไม่อิ่มก็เลยให้อาหารน้องเพิ่ม กินเยอะลูกนี่น้องแพนด้านะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร ตัวเล็กก็นู่น ดูตัวเล็กหน่อย เข้าไปได้ไงเนี่ยตัวเล็กกันนะ ฮะ หนูเข้าไปไงลูก ไปกินในบ้านนะเออ ลายลายเดี๋ยวปุ๊กกี้จัดการ